ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พี่รักรักได้ยินไหม
แต่รักเป็นน้องพี่กวี
งั้นเราเก็บความรักของเราสองคนเป็นความลับไปก่อนดีไหมนัชชาหายตัวไปค่ะ
ไอ้นัชชา
ลองไปถามพวกเขาดูดีไหม ขอโทษนะคะพอจะเห็นเด็กผู้หญิงคนนึงหลงมาแถวนี้บ้างไหมคะ
พ่อ
นี่แกมาอยู่ที่นี่ได้ไง แล้วมากับใคร
พ่อเห็นเด็กผู้หญิงผมแดง รุ่นเดียวกับหนูผ่านมาแถวนี้ไหม
ไม่ พ่อไม่เห็น แล้วแถวนี้ก็ไม่น่าจะมีใครผ่านมาด้วย เดี๋ยวรัก เดี๋ยวให้คนของพ่อไปช่วยหา ไปช่วยหาเพื่อนของลูกสาวให้ฉันหน่อย
ครับท่าน
ไม่ต้องค่ะ รักหาเองได้
นี่ป่ามันตั้งกว้างนะ แกจะหายังไง
ว่าไงพี่เอก เจอนัชชาไหม เจอแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวเรารีบไป พี่แพม พี่เอกเจอนัชชาแล้วค่ะ อยู่แถวที่เราแยกกันมาเอง
หนูมองฉันขนาดนี้นี่ เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่หรอกค่ะ ไปก่อนนะ
เดี๋ยวไอ้รัก แล้วเมื่อไหร่แกจะกลับบ้าน
พี่แพม
เจ็บมากไหมเนี่ย
นัชชา แกหายไปไหนมา โอเคหรือเปล่า
นี่เจอณชาได้ยังไงอะคะ
ก็เดินมาเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ แต่พอได้ยินเสียงร้องไห้ ก็เลยเดินตามเสียงมาดู
ไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะค่ะ ณชา โอเคไหมอะ
นัชชา แกแผลเต็มตัวเลย ไปโรงพยาบาลกันไหม
ไม่เป็นไรหรอกแก แผลแค่เนี้ย ชิวๆฉันเจ็บตรงอื่นมากกว่า
แกเจ็บตรงไหนวะ
ดูนี่
เกิดอะไรขึ้นน้อง เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
คือ เมื่อคืน มินนี่ส่งข้อความมาหาหนู เขาบอกว่า จากนี้ไปเขาไม่สามารถคุยกับหนูได้อีกต่อไปแล้วอ่ะ
ยังไงต่อวะ
ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หนูก็เลยเค้นความจริง มินนี่บอกหนูว่าแฟนเขาจับได้ว่าเขาคุยกับหนูอ่ะหนูแม่งรู้สึกโคตรโง่เลยวะพี่ หนูคิดมาตลอดว่าว่าเราเป็นแฟนกันนะ
เชี่ย ฉันว่าละ แม่งแปลกๆ ตั้งแต่ไม่ยอมคอคุย หน้าก็ไม่เคยเห็น ที่ไหนได้ แม่งคบซ้อน
ฉันไม่แค่ดวงซวยวะ มันปีชงของฉันเหรอ
มันไม่เกี่ยวกันหรอกณชาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เราก็แค่ ดันบังเอิญมาเจอคนแย่ๆแค่นั้นเอง เรื่องแย่ๆมันเกิดได้กับทุกคนแหละนะชา อย่าโทษตัวเองเลยนะ
ต่อไปนี้อ่ะ ถ้าแกจะคบหรือว่าคุยกับใคร ก็มาให้พวกพี่ช่วยสแกนก่อนได้นะเว้ย พวกพี่อ่ะ จะไม่ยอมให้ใครมาทำให้แกเสียใจแบบนี้อีก แต่แกต้องสัญญาอยู่อย่างหนึ่งนะ แกห้ามหายไปแบบนี้อีก เข้าใจไหม
หนูสัญญา ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ยาย
อะไร
อยากไปเที่ยวแบบน้องแพมบ้างอะ
แล้วไงอ่ะจะรออะไรอยู่อ่ะ
โหยายไปเที่ยวภูเขากลางเต็นท์อะ มันต้องไปกับแฟนมันถึงจะฟิน
แปลว่าอะไร
โหยายก็เวลาหนูเปิดซีรีส์เกาหลีให้ยายดูไง
เออแล้วมันฟินไง
ฟินค่ะยายฟิน
ไม่มีฟินมีแต่ฟืนเอาไหมแม้ข้างหลังบ้านมี
ร้านนี้ป่ะคะที่คุณหมอนัดซื้อฝากออนเมื่อวันก่อน
ใช่ค่ะ อ๋อเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ น่าทานจังเลยนะคะ
ร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยนะคะหมอออน
แหมยาย
ฮะ
คุณหมอขายเก่งขนาดเนี้ยต้องแถมให้เราไหมคะ
อ๋อแน่นอนยายแถมให้อยู่แล้ว คุณหมอชอบทานขนมอะไรคะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อืมจริงๆนะคะยายน่ะแถมให้คุณหมอคุณพยาบาลเป็นประจำอยู่แล้วล่ะเพราะว่าคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยรักษาคนไข้คงเหนื่อยนะคะ
คุณยายใจดีจังเลยนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วยายก็มีหลานเป็นหมอนะคะแต่ว่าเป็นหมอฟัน กำลังเรียนอยู่ค่ะแต่ว่าใกล้จะจบแล้วล่ะ
ลูกชายออนก็เป็นหมอนะคะ
อ๋อเหรอคะ
งั้นคุณหมอ ก็ซื้อขนมไปฝากลูกชายด้วยสิคะ
ได้ค่ะ
ค่ะเลือกเลยค่ะคุณหมอจะเอาขนมอะไรคะ
อะไรอร่อยคะเนี่ย
อร่อยทุกอย่าง
<laughs> งั้นเอาขนมชั้นสองกล่อง
ขนมชั้นสองนะคะ
แล้วก็เอา ลูกชุบแล้วกันค่ะ
ลูกชุบค่ะ รับอะไรอีกไหมคะ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะอันนี้ดีกว่า
สอง
เอาอันนี้สองสองกล่องอันนี้สองกล่องนะคะ
เอาเหมือนคุณหมอคนนี้เลยค่ะยาย
อ๋อจ้าจ้าเอ๊ะแต่ว่าหนูเนี่ยเป็น เพื่อนรุ่นพี่ของแพมเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ แถมให้หนูด้วยนะคะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวยายแถมให้นะอืม ขยาแล้วนี่ยายแถม ให้คุณหมอไปลองชิมนะคะเอาสี่ชิ้นเลย ทั้งหมดสองร้อยค่ะ
สองร้อยพอดีเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆเดินนะแก เออคือ ทุกคนคะ เดี๋ยวหนูขอไปงีบก่อนนะคะ
เออ พักผ่อนไป เดี๋ยวพี่ทำมื้อเช้าเสร็จแล้วไปปลุกนะ เออ ทุกคนครับ เดี๋ยวมื้อเช้านี้เนี่ย กระผมเป็นคนลงมือทำอาหารให้ทุกคนกินเองนะครับ
ดีเลย งั้นเดี๋ยวผมไปนอนรอด้วย
ตลกไล่พิมพ์ มึงอะต้องมาช่วยกูทำอาหาร ส่วนไอ้รัก แกก็ไปชงกาแฟให้คุณแพมกันนะ
ได้ เดี๋ยวรักชงเผื่อทุกคนเลย
เดี๋ยวนะพี่ ผมเป็นบาริสต้านะ ทำไมผมไม่ได้ไปชงกาแฟอ่ะ
ไม่ต้องเลย วันนี้มึงต้องมาเป็นผู้ช่วยกูทำอาหาร ให้คุณแพมเนี่ยเขาได้กิน อาหารมันจะต้องออกมา perfect เว้ย เออทำหน้า ทำหน้าอะไรของมึง มานี่เลย มานี่ไม่ต้องมาบ่นบ่นเยอะบ่นเยอะ
อย่าดึง
พี่แพม
คะ รักมีอะไรเหรอ
เออไม่มีอะไรค่ะ
อ้าว ไม่มีเราเรียกพี่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรักไปทำกาแฟให้นะคะ พี่แพมจับหน้ารักทำไมคะ
ไม่รู้สิ มือมันไปเองอ่ะ
หมายความว่าไงคะ
ก็รักเรียกพี่อ่ะ พอพี่ถาม รักก็หลบหน้าพี่ แถมยังทำท่าจะเดินไปอีก พี่ไม่ชอบให้รักเป็นแบบนี้เลยนะ จะบอกพี่ได้ยัง ว่ากี้รักจะพูดอะไร
รักแค่
แค่อะไร เว้นนานจัง
แค่อยากเรียกพี่แพมเฉยๆอะไม่ได้เหรอคะ
ได้สิ รักจะเรียกพี่เมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้นแหละ
แพม เธอคิดจะทำอะไรของเธอกันแน่
อ้าวคุณเนเน่ จะไปไหนเหรอคะ
ก็ร้านมันปิด ฉันเลยจะไปซื้อกาแฟที่อื่น
พอดีเลยค่ะงั้นไปด้วยกันไหมคะ
ไม่เป็นไร ฉันอยากไปคนเดียว
ก็ได้ค่ะงั้นโอ๊ตขอถามอีกข้อได้ไหมคะ
ก็ว่ามา
คุณเนเน่ชอบกินขนมไทยเหรอคะ
แล้วมีปัญหาอะไร
ก็ลุคคุณเนเน่ดูเหมือนจะชอบกินพวกขนมเค้กขนมปังฝรั่งเศสอะไรแบบเนี้ยค่ะ
นี่ ฉันแต่งตัวแบบเนี้ย ฉันก็กินปลาร้าได้นะ ฉันไม่ใช่พวกไฮโซดัดจริตที่กินของข้างทางไม่ได้
โอ๊ตดูคนไม่ผิดจริงๆคุณเนเน่เนี่ยน่าสนใจนะคะ
หรอคะ แต่ฉันเนี่ย ไม่ได้สนใจคุณโอ๊ตเลยสักนิด ขอตัวนะคะ
แต่คุณเนเน่จะอยู่ในสายตาโอ๊ตเสมอนะคะ
หมายความว่าไง
ก็หมายความตามที่พูดนั่นแหละค่ะ
แล้วแกจะกลับไปอยู่บ้านไหม แม่เขาอยากให้แกกลับไปอยู่จริงๆนะ
รักไม่กลับ หนูทนอยู่บ้านแบบนี้ไม่ได้จริงๆ